Harley Davidson Nightster นะคะ เหมาะมาก ๆสำหรับมือใหม่ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ถือว่าเป็น Utility Bike ที่ขับขี่ได้หลายสถานการณ์มาก ส่วนสาย Sport Replica ต้องมาดูคันนี้เลยค่ะ Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ หก อาร์ คันนี้คือ Harley Davidson Road Glide ค่ะ ไฮไลท์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่สี two-tone จากโรงงานขับสบาย แล้วก็เหมาะกับการขับทางไกลมากที่สุด คันนี้ Royal Enfield Super Meteor หกห้าศูนย์
บิ๊กไบค์ไฮไลท์เป็นร้อยคันเลย
ร้อยคันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ กับรอบประมูลบิ๊กไบค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ BID Big Bike สหการประมูลค่ะ เราประมูลกันทีร้อยคันบวกๆนะคะ วันนี้ค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปชมกับรถไฮไลท์ทั้งหมด ห้า คันนะคะ แต่ต้องขอบอกก่อนเลยว่าทุกเสาร์สุดท้ายของเดือนที่สหการประมูลเราจะประมูลบิ๊กไบค์กันนะคะ รอบนี้ค่ะ รอบของเดือนกุมภาพันธ์จะตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สอง นะคะ เลขสวยมากจดไว้ได้เลยค่ะ ขออนุญาตเริ่มที่รุ่นใหญ่ สอง คันนี้เลยนะคะ ด้านซ้ายมือของจ๋าค่ะ คันนี้ Harley Davidson นะคะ Nightster และด้านขวามือนี้ค่ะ รุ่นใหญ่จริงๆค่ะ กับ Harley Davidson Road Glide ค่ะ โอ้โห มาเริ่มกันที่คันนี้เลยค่ะทุกคน Harley Davidson Nightster นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เท่าที่ทำการบ้านมาไม่เคยขี่หรอกนะ แต่เขาว่ากันว่าเป็น Harley ที่เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่ค่ะ มิติของตัวรถนะคะ เทียบกับตัวจ๋าเนี่ยที่สูงอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ไม่ได้ดูใหญ่เกินไปค่ะ แถมยังมาพร้อมกับน้ำหนักประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมนะคะ ถ้าเทียบกับคันอื่นๆในค่ายเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าน้ำหนักยังดีเป็นรถที่ควบคุมง่ายนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง Revolution Max นะคะ ขับเคลื่อนด้วยสายพาน สิ่งอำนวยความสะดวกที่ติดมากับตัวรถยังมีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่จับมือถือกระเป๋าข้างนะคะ ติดมา crash bar ด้านหน้ามีนะคะ ท่อเปลี่ยนมา ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆในรอบประมูลบิ๊กไบค์นี้ค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มองหาตัวเริ่มต้นนะคะ เชิญคันนู้นเลยค่ะ คันนี้คือ Harley Davidson Road Glide ค่ะ ไฮไลท์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่สี two-tone จากโรงงานค่ะ เป็นสี Brilliant Blue นะคะ สลับกับสี Brilliant Grey ด้านล่างค่ะ และไฮไลท์อยู่ที่คาดด้วยสีแดงระหว่าง สอง สีนะคะ รอบคันเลยค่ะ ตั้งแต่ชุดสีด้านหน้านะคะ ยาวไปจนถึงกล่องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ ตัวรถนะคะ สภาพโดยรวมยังสวยค่ะ แถมติดฟิล์มกันรอยมาแล้วรอบคันนะคะ crash bar หลังมีให้ค่ะ รถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งหนึ่งสี่ cubic inch ค่ะ ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่า ซีซีนะคะ แต่ต่อให้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ ค่าดำเนินการก็ยัง สามพันสองร้อยสิบ บาทเท่านั้นคุ้มมาก ๆ เลยค่ะ สภาพโดยรวมคันนี้น่าสนใจมาก ๆ พี่ ๆ รุ่นใหญ่ท่านไหนนะคะ ถูกโฉลกกับรถสีน้ำเงินเทา มารับคันนี้ไปใช้งานสักคันนะคะ สลับมาเอาใจสายคลาสสิกกันบ้างค่ะ กับคันนี้ Royal Enfield Super Meteor ห หกห้าศูนย์ ค่ะ จากที่ไปทำการบ้านมานะคะ เขาบอกว่าในบรรดากลุ่ม หกร้อยห้าสิบ ของ Royal Enfield คันนี้ถือว่าเป็นคันที่ขับสบาย แล้วก็เหมาะกับการขับทางไกลมากที่สุดนะคะ เป็น cruiser ที่มาพร้อมกับราคาที่เอื้อมถึงค่ะพื้นเพรถคันนี้ค่า service ไม่ได้แพงอยู่แล้วนะคะ พอมาอยู่ในลานประมูลราคาก็จะสบายกระเป๋าขึ้นไปอีกนะคะ ที่บอกว่าเอาใจสายคลาสสิกจะได้เหลืองบเอาไปทำเอาไป custom ให้มันโดนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สภาพโดยรวมของรถคันนี้ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดพัน กว่ากิโลนะคะ ตัวรถแฮนด์เปลี่ยนมาจัดท่าให้มันเหมาะกับขับทางไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ ท่อเปลี่ยนมาให้เรียบร้อย เลขไมล์หลักพันสภาพดีท่านใดมองหาอยู่เรียนเชิญเลยนะคะ ที่ลานประมูลของเราค่ะ ดูแล้วโดนใจต้องจัดนะคะ และรอบประมูล BID บิ๊กไบค์ของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่รถ touring รถ cruiser หรือว่ารถคลาสสิกเท่านั้นนะคะ สกูตเตอร์มีค่ะ sport replica มีค่ะ แต่จะให้ขนมาดูทั้งหมดเป็นร้อยๆ คันเนี่ยคงไม่ไหว ขออนุญาตพาไปดูตัวอย่างนะคะ มาเริ่มกันที่คันนี้เลยค่ะ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะคะ ถือว่าเป็น utility bike ที่ขับขี่ได้หลายสถานการณ์มากค่ะ ตัวรถนะคะมาพร้อมกับ U-box ใหญ่ๆ ขนาดประมาณ Forza เลยนะคะ ใส่หมวกกันน็อกได้ สอง ใบ แต่ว่าด้วย character ของรถนะคะ clearance จะสูงกว่า Forza ทำให้คันนี้สามารถขับขี่ได้ลุยกว่า Forza เล็กน้อยนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าบ้านท่านใดอยู่ติดถนนใหญ่ไป Forza แต่ถ้าระหว่างทางกลับบ้านต้องผ่านฝาท่อลูกระนาดต่อทางคอนกรีตต่อทางลูกรังเอา เอ ดี วี ไปดันดีกว่าค่ะ แต่ข่าวดีวันนี้ยังไม่ต้องตัดสินใจค่ะ มาก่อนรอบประมูล BID บิ๊กไบค์ของเรานะคะ มีให้เลือกทุกรุ่น หลายรุ่น หลายคันแน่นอนค่ะ ส่วนสาย sport replica ต้องมาดูคันนี้เลยค่ะ เราอยู่กับคาวาซากินะคะ Ninja แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ค่ะ หกร้อยห้าสิบ ซีซี หกร้อย ซีซี ตอนนี้มีให้เลือกเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะคะ หรือว่าเป็น Yamaha อาร์ หก นะคะ แต่ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ อยากลงกับ Ninja อยากลงกับ Kawasaki เนี่ย ไฮไลท์ของคันนี้อยู่ที่สภาพเดิมๆ ไมล์หลักพันนะคะ กระจกก็ยังเป็นกระจกเดิมๆค่ะ ใครที่ดู MotoGP แล้ว move on ไม่ได้นะคะ คันอยากลง track มาจัดคันนี้ที่ลานประมูลได้เลยค่ะ รอบประมูลบิ๊กไบค์ที่สหการประมูลเนี่ยไม่ว่าจะเดือนไหนๆก็มีรถสวยๆ น่าตื่นเต้นมาให้ดูตลอดเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆ แบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ ก็อย่าลืมมาพบกันค่ะได้ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ที่ออกเคลสนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวของสหการประมูลบนโซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทาง Subscribe ให้กันด้วยนะครับ หรืออยากติชมแนะนำติดต่อเราได้ผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี แอท เอ ยู ซี ที ครับ
สหการประมูล ที่หนึ่งเรื่องประมูล